เอยโยสวัสดีครับพบกับผมเบิร์ด lilstrip Station นะครับผมห่างหายกันไปนานเหลือเกิน วันนี้รู้สึกประทับใจเลยเปิดกล้องกันหน่อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สตูดิโอ Mempassion นะครับทุกคนเป็นสตูดิโอนะครับ เป็น ห้องอัดเสียงที่ ใหญ่ดูดีสะอาดนะฮะ อยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะ ไปดู let's get it ก็ จะเป็นโทนสีเทาๆ เกือบออกปูนเปื่อยนะทุกคน มันจะเป็นลานที่จอดรถนี้ แล้วห้องน้ำพี่เขาใหญ่มากนะฮะ เป็นอ่างล้างมือ มี ที่ปลดทุกข์นี่ทุกคน แล้วด้านหน้าก็จะเป็น นี่จะมี art art floor นะครับ สำหรับใครที่ ต้องการ smoke นะ ผมว่าเดาเอานะ น่าจะเป็นโซนที่ relax นะตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุดรับแขกทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดู จุดรับแขกเสร็จก็จะเข้าไปบริเวณ ห้องอัด จะเป็นโซนของ produce produce เสร็จเข้าไปข้างในก็จะมีที่อัดอีกแหมอยากดูแล้วดิอยากดูแล้วดิไปดูกันดีกว่า ไปดูกันเลยทุกคน นี่เรียวๆยาวๆเลยนะ ไม่ตัดนะคลิปนี้ เพราะว่าเอาไปห้องน้ำก่อนผมแบบอยากให้ดูมากเลย นี่ดูก็จะมีน้ำตกเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักทุกคน คือ แล้วแบบเนี่ยบรรยากาศทุกคนคือมันดีอ่ะ คือถ้าไม่ดีจริงผมไม่พูดด้วยผมไม่ชมหรอกถ้าไม่ดีอ่ะนี่ ห้องน้ำ ที่ปลดทุกข์มีรูปทิชชู่ถังขยะ แล้วเข้าต้นรูปมองเนี่ยมองทะเลว่าทะเลทะเลสาบ กระจกนะสำหรับใครที่ อยากจะมีการมีบรรยากาศที่แบบอัดเพลงแล้วแบบได้หล่อๆอะไรเงี้ยนะ นี่ มีภาพที่แขวน อ่างล้างมือที่ล้างมือ คือดีอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องอัดกันทุกคน คือแบบ ดีละ นี่ผมมากับมากับไอ้แดงไอ้แดงเป็นนักซิ่งนะทุกคน นะฮะ จากอุดรสู่ จู บี เค เค นะครับผม นะครับผม try body หรือว่า try รถตัวเองนะว่ามัน จะเป็นยังไงนะ แล้วเข้ามานะทุกคนจะเป็นจุดรับแขกนะทุกคนก็จะมีทีวี ตู้เย็นนะฮะน้ำดงน้ำดื่มแล้วก็จะมีที่นั่งนะทุกคน นี่ แล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะเย็นฉ่ำนะฮะ เก้าอี้นี่ครับที่นั่งทุกคนดูสะอาดสบายนะทุกคน เฮ้ยมีอูคูเลเล่ด้วยนะฮะสำหรับเราศิลปินนะที่อยากจะ ขัดเกลานิ้วตัวเองนะฮะ <laughs> นี่ทางเข้า ด่านแรกก็จะเป็นประตูอย่างหนาเลยทุกคน นี่ นะปิดตรงนี้นะปึ้งหนึ่งเดินเข้ามาทุกคนขอจะปิดตรงนี้อีกปึ้งหนึ่งพอมาจุดนี้เสร็จ นี่เห็นไหมสตูเห็น produce เราหรือเปล่าทุกคน ครับ พี่มินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> นิน
โอ้พี่นินใช่ไหมฮะ โอ้นี่สตูชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับพี่
เอ่อ Mempassion Studio ครับ อยู่ที่เอ่อนนทบุรี
อืมครับใครสนใจ
อยู่แถว
contact ติดต่อมาได้เลยเนาะพี่เนาะ
ได้เลยครับ อยู่แถวแคราย
ครับผม อ๋อแต่ว่าต้องนัดคิวก่อนใช่ไหมฮะ
<laughs> นัดคิวก่อนแล้วจองจะได้ล็อกเวลาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกับพี่เขาอีก เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พี่เนี่ยอาพอจะแนะนำอะไรได้บ้างไหมครับ หรือว่าไงครับพี่
อ๋อครับ
ครับ
เออตอนนี้เมื่อกี้เราใช้เราใช้ pre ไมค์ตัวนี้เป็นอัด
อ๋อครับ
อ่าเป็นขยายสัญญาณของไมค์
เหรอครับอ๋อถึงว่าเสียงมันแน่นและกังวานใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ <laughs> ใช่แล้วใช่ครับ แล้วก็ส่งส่งมาที่
ครับ
compressor limiter ตัวนี้เมื่อกี้
อ
อ่า
ื มอุ้ยทุกคนเจ๋ง
ใช่ แล้วก็ส่งมาที่ converter
ครับ
ตัวนี้เป็นอ่า converter แบบ convert analog ให้เป็นดิจิตอลเข้าเข้าไปในคอมพิวเตอร์
อ๋อครับโอ้ย
อ่าหรือว่า interface ตัวนี้
อ๋อคือ interface แต่ชื่อมันเจ๋งนะอพอลโลใช่ไหม
ใช่รุ่น Apollo ใช่ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวท็อปของของยี่ห้อเขา
โอ้ เหรอครับ อืม
อ่า
นี่ทุกคนโอ้โหดูความคือแค่ดูโทนสีกับตำแหน่งจัดวางของพี่เขาผมรู้สึกมันเจ๋งอะแล้วอันนี้อะไรครับพี่ตรงนี้ครับ
อ๋อตอนนี้เป็นทำสำรองไว้เพื่อจะ
อ๋อไว้ใส่ตัวนู้น
เติมอันนี้อีกตัวหนึ่งอ่า
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้เป็นแบบว่าเป็น controller แบบเวลาจะอ่า fader ดังเบา หรือว่าจะ automation อะไรตรงนี้สั่งสั่งการจากตัวนี้ได้
อื มโอ้โหโอเคเป็นไงทุกคนคือเจ๋งอะโอเคขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูข้างในนะครับครับ
ได้เลยตามตามตามสบายเลย
ครับด้านหลัง produce ก็จะมีที่นั่งนะทุกคนนี่จะมีลำโพงมีที่นั่งมานั่งครับผมแล้วก็นี่มีโซฟาตรงนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่าจะเดินเข้ามาจะเจออุปกรณ์เครื่องดนตรีนะทุกคนนี่แล้วจุดนี้นะก็จะมีประตูสองชั้นเลยทุกคนแล้วประตูหนามากดูโอ้โหเนี่ยดูนะนี่ปิดชั้นหนึ่งนะทุกคนปิดชั้นหนึ่งก่อนปึ๊กแล้วเราก็จะปิดชั้นนี้ปึ๊กดูความเก็บเสียงของพี่เขาแล้วก็นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะสำหรับใครที่อยากอัดเกี่ยวกับเครื่องดนตรีสดหรืออะไรเงี้ยครับจะมีกีตาร์กลองมีหมดเลยครับพี่เขามีพร้อมสำหรับพวกคุณเลยผมบอกให้นี่ดูความใหญ่ของสตูเดี๋ยวผมจะแพนรอบๆให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราก็ไปเจาะเจาะกันคือใหญ่จริงทุกคนใหญ่และประทับใจคือมันสะอาดสะอาดเพราะว่าเราผมเป็นเขาเรียกอะไรภูมิแพ้แล้วเรารู้สึกได้ว่ามันสะอาดนะครับผมไม่รู้สึกเคืองจมูกเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นพวกเนี่ยอะไรเขาเรียกแอมหรืออะไรเนี่ยของอุปกรณ์ดนตรีเขามีหมดเลยแล้วนี่นี่ครับแล้วก็จะไว้อัดเออนี่เห็นไหมเจ๋งนะทุกคนใหญ่ดูสะอาดและดูการดีไซน์ครับทุกคนพี่เขาใช้นี่ดีไซน์ออกเป็นผ้า นี่เป็น น่าจะเป็นวัสดุทดแทนนะตัวนี้ เจ๋งนะทุกคนแล้วเมื่อกี้ผมอัดตรงนี้ทุกคน นี่ ห้องอัดก็จะมองเห็น produce เลยเห็นไหมพี่ก็ยืนอยู่นู่นนะครับ ก็พี่เขาจะบีฟเราผ่านหูฟังได้เลยนะทุกคนนี่แล้วก็จะเป็นตัวนี้ไว้คุมนะครับนี่นู้ของไม้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ก็ดูเอาแล้วกันทุกคนนี่ไอ้ง่ายว่าดีใหญ่นะฮะ Mempassion นะฮะสตูดิโอนะฮะทุกคน ใครสนใจในการอัดเพลงบันทึกเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเครื่องดนตรีอุปกรณ์ต่างๆนะทุกคน ได้หมดมีหมดนะฮะแล้วที่แน่ๆพี่เขาใจดี friendly มาก ต้องมาสัมผัสเองพี่เขาใจดีโคตรโคตร friendly มากๆ
ใช่ก็มีกีตาร์ให้ใช้นะถ้า
<laughs> ครับ แล้วครับ
กีตาร์โปร่งอ่าถ้าจะอัดกีตาร์อะคูสติก
อืม แล้วครับ
ใช่ก็ถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าจะใช้ amp ตัวที่วางอยู่ตรงนู้นอ่า
อ๋อครับ
ใช่ใช่
ครับมีอะไรไหมอวดตัวเองหน่อยได้ไหมครับพี่อวดตัวเองในสักอย่างได้ไหมฮะ <laughs> ครับ
อ๋อก็ ถ้ามาอัดเพลงก็รับ
ครับ
ก็คือทั้งทั้งอัดแล้วก็ Mix Master ด้วยแล้วก็มีถ้าใครสนใจระบบ Dolby Atmos ก็
ครับ
ทำทำให้ด้วยอ่า
อืมโอ้ทุกคนเจ๋งมากเลยครับระบบที่แบบ
ใช่
surround อ่ะฟังได้แบบทั่วทิศทางใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ ครับเวลา mix ก็จะใช้หลายหลายลำโพงหน่อยจะมีเนี่ยครับลำโพงมี
อืม โอ้โหเห็นไหมโอ้ทุกคนนี่เลยถ้าเกิดอุ้ยขนลุกคือเราเราเคยถ้าเกิดใครใช้เคยใช้เอ่อพวกอุปกรณ์เครื่องในการเปิดเสียงอะไรสักอย่างหรือถ้าเคยใครเคยผ่านเครื่องเครื่อง
ข้างบน
mix อ่ะมันจะมีที่แบบวางตำแหน่งของลำโพงอ่ะเราสามารถปรับได้แล้วทุกคนดูแล้วมันตำแหน่งมันใช่อ่ะดูเนี่ย
ครับจะมีลำโพงทั้งหมด
อืม
ทั้งหมดจะเวลาใช้ mix ก็สิบสองตัวรวม sub sub bass ตัวตรงนี้
โอ้โห แล้วครับ
ใช่จริงๆจริงๆตรงนี้จะมีลำโพงวางอยู่
แล้วครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ครับแต่ตอนนี้เอาเก็บ
อ๋อครับโอ้โหสิบสองตัว
อันนี้เอาเอาวางไว้ได้สิบสองตัว
โอ้โหสุดยอดเลยครับโอเคครับฝากด้วยนะทุกคนผมก็ขอบคุณพี่นินด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับชาวแรปเปอร์นะฮะหรือว่าใครนักดนตรีหลายๆคนนะที่สนใจนะฮะในการทำเพลงหรืออะไรต่างๆแล้วก็สามารถนำปรึกษาพี่เขาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้ใต้คลิปนะติดต่อพี่เข้ามาได้เลยแล้วก็ location นะฮะฝากด้วยนะทุกคนขอบคุณพี่นินมากๆครับพี่
ได้เลยครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
โอเค